ารถูกจนซื้อรถแมคโครให้ลูกเขย
อ่า
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาแกถูก อ่าห้าหกสามจนซื้อรถแมคโครคันหนึ่งครับ
ซื้อ
จ้ะ
อืม ซื้อสดนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ผมก็มามาเล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะเลขเพิ่น
ไม่รู้ของใครเป็นของใครก็ได้ผมยังหลง
อ่าของเพิ่นของเพิ่น
ครับ
มา
ที่เราไปตามให้
อ่า
ใช่
FC เนาะ
ผู้
อันนี้คือเชือกอาจารย์นิคม
ค่ะ
แกอักถูกมานี่จนแกตอนเนี้ยเขาถวายรถเก่งแกนะครับเมื่อผมไปผมตกใจนะว่าคันใหม่รถสวยนะติด
อ่า
เรามัวแต่ตามแม่กายก็เลยไม่ได้ไปหาแก
ตามแม่กายแกจนแกงอนนะ
น้อยใจ
ไม่โทรหาผมเลย แกบอกว่าทำไมไม่มาถูกจนเขาถวายรถแล้ว รถเก่งรถไฟฟ้าใช่ไหม
โอ้สองคันเลย
อ่าครับ
อืม
แล้วทีนี้คนในบ้านน่ะเขาถูกกันจนเงินเข้าบ้านนั้นน่ะโอ้เจ็ดแสนแปดแสนเหมือนกันนะครับ คือที่เขาเอามาจ่ายเนาะครับ แกก็เลยทำพิธีเชือกเส้นใหม่นะครับ ตอนนี้น่ะ มีอยู่ประมาณสามไหแล้วครับ เชือกน่ะเออดึงออกมานี่โอ้โหแทบเป็นลมเลย
แล้วบ่ลงบ่
ฮะ
แม่กะ
บ่ลงบ่
ไม่
แม่
เชือกไผเป็น
หลงครับ
แม่การถูกจนซื้อรถแมคโครให้ลูกเขย
อ่า
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาแกถูก อ่าห้าหกสามจนซื้อรถแมคโครคันหนึ่งครับ
ซื้อ
จ้ะ
อืม ซื้อสดนะครับ เอานี่นะครับ
เอ้า
อันนี้เลขเชือกของพระอาจารย์นิคม
เลขเชือกอาจารย์นิคม
คือเพิ่นจนถวายรถให้สองคันรถเก๋งกับรถไฟฟ้าเนาะเตี่ย
ค่ะ
เนี่ย
บ่ตัดสองตัวแมันบ่
ไม่ตัดนะครับ
มั่นใจคัก
ให้
ให้ตัด
อยู่เด้
FC ตัดเอา
เอาเลย
ตัดเอา
เด้อ
นะครับ
สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดตัดเอานะคะ FC
ครับ
ไปแล้ว
อันนี้อาจารย์นิคมนะครับ
เลขเชือกเนาะ
เชือกผี
ที่หลาย ๆ คนเคยรู้จักเคยติดตาม
ครับ
ค่ะ
พักหนึ่งหาจัดไปหนึ่งหาก็ตรงแม่กายอีกละ
ค่ะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเด้อ
มักชอบตัวใดยังมักชอบว่าอาจารย์ได้กับพิจารณาเอาเพราะว่าเราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะคนว่าเอ้าทำไมไม่ให้
ครับผม
อีก็บอกลงมา
แม่กายพูดทำไมให้โอปอพูดเอาเบิงหัวขอในอยเด้อเบิงเบิงก่อนมาแต่ละอาจารย์แม่กายเพิ่นว่า
เพิ่นหนีไปแล้ว
เพิ่นบอกของเพิ่นไปแล้ว
ครับใช่ใช่ตอนนี้เพิ่นหนีไปไหนไม่รู้ ก็เลยผมน่าต้องพูดแทนนะครับตอนนี้
ไม่แล้วอันนี้เราไม่ได้เลขแม่กาย
เอาหมุนมาใหม่นะ
ฮะ
นะ
โอ้ปะ
ก็คือ
อันนี้เชือกนะ
ครับ
ใครอยากดูแม่กายพูดย้อนไปดูเลยย้อนหลังย้อนหลัง
เออ เพราะว่าเราไลฟ์สด
ไลฟ์สดแม่กายกลับบ้านไปแล้ว
ก็คิดก็คิดว่าผมเป็นแม่กายแล้วกันเนาะ
เลขตัวเดียวกันคือเก่า
อ่า
เนาะ
เพื่อเข้ากันเนาะ
คือ YouTube ไม่มีไม่มันเวลามันเหลือครับ เวลามันเหลือ ก็เลยเอาสรุปให้เลยนะนี่เนาะ
ไม่มันไม่ได้ไปตามไง
ค่ะ
ใช่ใช่
โอปอ
อืม
FC ก็บอกว่าตามอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ให้หน่อยเราไม่มีเวลาก็เลยเอาให้โอปอพูดให้ FC ฟังจะได้ ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วก็ค่อยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่เรามีหลักฐานก่อนนะคะ
ครับ
วัน
โอปอเล่า
อ่า
นี้วันที่สามสิบเอ็ด
เป็นผู้เดินสาย
ผมสายวิ่ง
ค่ะ สายวิ่งก็เลย
เที่ยงคืน เที่ยงคืนผมก็ไปเอานะผีผีผีนาผีป่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวยืนย่อนหลับอยู่
พี่ย่านโอปอดิว่าโอปอบ่ย่านดิพี่
ก็
ได้วิ่งก็วิ่งนะครับ จะเป็นไข้
อยากจะวิ่งท่านอยู่บ่แต่ว่าวิ่งท่านอยู่บ่
ฮะ
เร็วเด้อ
วิ่งว่าถ้าแกกิ้งเอาตัว
แต่ว่าเจ้าดักเลี้ยวก็มูได้
เร็วก็มูเด้อโอปอน่ะ
ตอนไปนะผมไปทีหลัง ตอนกลับผมกลับก่อน นี่แหละครับ
อ่ะสรุป
มีแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณโอปอ
FC
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ